ชีวิตสาวแพ้วคนละชายหลวงลำพองต้องเสียพี่น้องพ่อแม่ชีวิตของเราเศร้าแท้ขาดคนเลี้ยวแลมาสอนทนทำงานหนักหนักหนาเพราะแพ้วเกิดมายากจน
เจ้าสาวแพรต้องทนทุกข์รับใช้หลวงลำพอง
ชีวิตของแพรผู้นี้ตั้งแต่ได้สิ้นบุญพ่อผุยไปแพรคนนี้ต้องมาเป็นคนรับใช้ให้กับขุนลำพองต่อให้แม้ว่างานจะหนักนิดเบาหน่อยแพรคนนี้นั้นก็ทำได้เพราะนี่คงจะเป็นหนทางเดียวที่แพรคนนี้จะสามารถตอบแทนบุญคุณของพ่อผุยได้จะว่าไปแล้วตั้งแต่มาอยู่ที่นี่แพรเองเนี่ยก็อดคิดถึงไม่ได้หากแม้ว่าพ่อผุยยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะดีแต่ว่าค่ะไม่เป็นไรในเมื่อเนี่ยมันคือหน้าที่ของแพรวที่จะได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อผุยตั้งแต่เช้าแพรวทำงานเพิ่งจะเสร็จก็เลยถือโอกาสที่จะนั่งพักผ่อนสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำงานกันต่อ
ไอ้ตอนบาทห้องพักของแพรวที่กูสร้างให้
เอ๊ะเราบะสร้างห้องพักโอ้ยเนาะ
อ๋อก็เป็นคนใช้คนโปรดของกู
แล้วทำไมไม่ให้ไปอยู่ก็โนยบ้านพักคนชราโอ้เดิมมูลูกเพียงกระดาบเนี่ย
เอาไรตอนตอนนี้มึงมาโชว์ฝีมือกับกูนะ
อืม
ไอ้ก้ามึงเป็นพยาน
พยาน
มึงเป็นพยานให้กูจะให้โอกาสมึงเข้าไปคุยกับแม่สาวแพรว
นี่นะ
เช่นเดียวกับกูแต่กูไปก่อน
อืมแล้วนี่หลวงลำพอง
ว่าไง
ถ้าจีบแข่งกันมันต้องมีอนัตสัญญาณหรือว่าเวลาจับ
เอ้าก็เวลานาฬิกาก็มี
นี่นาฬิกามันเดินเบามัน
เอามึงจะเอาไงเอา
ไม่ได้ยินเดี๋ยวต้องเอาอะไรมาจับเวลา
ไอ้ตอน
យកកំភ្លើងเลยนะបាញ់កណៅក្បាលเลย
เย้ไอ้นี่
โดยยากคลังหรอก
ยังไม่ได้เบิกตังค์กับหลวงตะเปะด้วยจะยิงกูแล้ว
បាញ់ក៏អញគាត់หัวหน้าម្ដង
เออหนุก
រូបឯងសម្បើមแล้วក៏ទៅដាក់ដាក់រូបមិនជល់គ្នា
นี่
ได้หมดจ้ะ
อะไรวะ
คือเครื่องจับเวลา
จับเวลาแบบไหน
นอกหากว่าใครเข้าไปจีบแล้วได้ยินเสียงฉาบแล้วหมดเวลา
นั่นคือหมดเวลาของคนข้างในคนข้างในต้องออกมาเลย
สมมติว่าไปจีบปุ๊บได้ยินเสียงฉาบเจ๊
นี่เจ
คือหมดเวลา
เพ่
อืม
ถ้าอย่างนั้นกูไปก่อน
เอาไปชโลเนเตอร์ตังสลับตังพิเศษอายุ
แพรวจ๋า พี่หลวงลำพองมาหาจับแล้ว
คุณลำพอง
ไอ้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 
อันอันไป
ไอ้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 
เออท่านคุณลำพองเป็นอะไรคะ
ไอ้ ไอ้ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
ดู
ไอ้
เกิดอะไร
เฮ้ย
มือมือพ้องอะไร
ไอ้นี่มันยาระ
ใส่นมมันดอลตรงกลางแต่ว่ามันตระลงไปเลย
ไอ้
มันยาระมันตื่นเต้น
เงียบกันเงียบไอ้ท่านเงียบ
แล้ว
แต่กระดอนนู่นแต่สเบกกันแต่เก่ง
ท่านคุณลำพอง
สวยจน
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมันลื้อชาบด้วยเราทล่องด้วย
แพรวจ๋า
ท่านคุณลำพองเข้ามาหาแพรวถึงในห้อง
อันไม่ทำไมมั้ย
มีอะไรขาดเหลือให้แพรวคนนี้รับใช้หรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไร
เออตกลงมีมีหรือเปล่าคะ
ให้กูเร็วแท้ กูยังคุยได้สองคำเอง
ความตัวพลื้อเลย
พี่
เอารัก
ตกลง
พี่ไม่มีอะไรมาบอกแพรวเอ้ยไม่มีอะไรมาใช้แพรวหรอกแต่ว่าพี่มีเรื่องจะบอกแพรว
เออ มีเรื่องจะบอกแพรวเรื่อง
คือว่า
เรื่องอะไรคะ
เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย
โอ้จันแจ่มฟ้า อย่าลางเอินอย่าทำมางเมินข้าช้ำเหลือเกิน
ท่านคุณลำพอง ไหว้แพรวทำไมคะ
กลัวต้อง เผชิญความ
กูขโมยอายุละ
ตกลง
แล้วจัดแจงแต่งกายเออเออเออ
อ้าว
ไปไม่กลับ
เอา ใครหางานลำเนี่ย
ไม่เนียนเฮ้ยไล่จุดพ้นไปไม่กลับ
แต่เคยกินเริ่มแต่มุกศพใน
ฉันไม่
ดูดูลงไปมิตรมาลาลาบจากโลก
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง
โยเซ่
คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
ไอ้มันไหว
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
ตกลงแล้วเนี่ยจะบอกอะไรกับแพรวคะ
แพรว I love you ตอน
เรามามองกันสองคน
เหมือนแกล้งกูอ่ะ
ดูนั้น เนจันทรา
นางเอกเก่า
จันทร์อังคารพุธพฤหัสก็มา เน่
อะไรของพี่
สิเน่
เดี๋ยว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  ยิ่งพูดเดี๋ยวก็ยิ่งงงอะไรของพวกพี่เนี่ยฮะ
แล้ว
กาเร็ว
ตกลงแล้วพี่แล้วก็พี่ขุนลำพอง
ไหนล่ะ
สได้
มีอะไรกับแพรว
เวลากูอะ
แล้วมาอยู่ในเรือนของคุณ
เวลากูอะ
ช้าบรอย
พองมีความสุขสบาย
เร็ว
แพรวคนนี้อยู่ได้จ้ะพี่
นั่นนั่นแหละ
งานมันก็ไม่ได้เหนื่อย
กา เร็วมันทำอะไรแล้วเนี่ยบัดเนี้ย
นั่นแหละถ้าเพลวอยากจะสุขสบายกว่านี้
ลือเลือ
ลือจึงชาบตี
เอ้ยเมื่อรู้สึกตัว ยังไม่ได้
สัน
บะจริงได้มัดเวเลีย
โอ้ยมันเนิ่มใจเนิ่มประปนสตูมโจ้คลาบานกราวบนโลก
อะไรจูนักอ่านเรียมเตือนเมียนตึกเจรังโย
แล้วตีหัวหน้า ไม่เห็นไม่เห็นใจแก่ความไม่มีผมบนหัวเลยนะ
ก็ ว่าจนกลมหัวหน้าเตียงปะหะที่ได้
ไม่มีปอกเกราะป้องกันเลย
แล้วจ้า ถ้าอยาก
อุ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งพูดเยอะค่ะ
ถามแล้ว
หัวเป็นรอยยับเลยค่ะหัวหน้า
สงสัยมันแตก
พระคุณท่านที่เคารพรัก
ครับ
ฉากนี้พบกับพระเอกเดินทางมาจาก จังหวัดบุรีรัมย์พระเอกวัยหวานสันดานเสีย